รูปร่างของแก่นโลกกำลังเปลี่ยนไป นี่เป็นข่าวใหญ่ในวงการวิทยาศาสตร์ แก่นโลกคือส่วนที่ลึกที่สุดมันมีความหนา สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร แก่นโลกมีรัศมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร มันมีลักษณะเหมือนลูกเหล็กร้อนจัดที่ถูกล้อมรอบด้วยเหล็กเหลวทำให้มันหมุนอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์พบว่าแก่นโลกที่เหมือนลูกบอลเหล็กนี้กำลังผิดรูปไป นักวิทยาศาสตร์พบว่าแก่นโลกชั้นในอาจผิดรูปไปถึง หนึ่งร้อย เมตร และอาจมากกว่านั้นในช่วงบางจุดโดยเฉพาะช่วงปลายแก่นโลกชั้นในที่สัมผัสกับแก่นโลกชั้นนอกที่เป็นเหล็กเหลวร้อนจัด แล้วหลักฐานมาจากไหน ทีมวิจัยตรวจสอบรูปแบบแผ่นดินไหวที่เกิดซ้ำในจุดเดียวกันระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง สองพันยี่สิบสาม จนทำให้พบถึงความเปลี่ยนแปลงลึกลงไปถึง หกพัน กิโลเมตรถึงแก่นโลก พวกเขาพบว่าแก่นโลกหมุนตัวช้าลงจนถึงขั้นอาจหมุนย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบ แต่พวกเขาก็พบด้วยว่าแก่นโลกชั้นในกำลังเปลี่ยนรูปตรงจุดสัมผัสระหว่างแก่นโลกชั้นนอกกับแก่นโลกชั้นในแม้การผิดรูปของแก่นโลกจะอยู่ในสัดส่วนที่น้อยมาก แต่มันอาจส่งผลมาถึงผิวโลกด้วย เพราะแก่นโลกก็เหมือนหัวใจของโลก การหมุนของมันได้สร้างสนามแม่เหล็กที่ปกป้องสิ่งมีชีวิตจากรังสีดวงอาทิตย์ หากเราไม่มีสนามแม่เหล็กนั้น โลกก็จะกลายสภาพเป็นเหมือนดาวอังคารที่สูญเสียสนามแม่เหล็กไปเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ดังนั้นการผิดรูปไปของแก่นโลกก็อาจส่งผลกระทบถึงสนามแม่เหล็กด้วยเช่นกัน แต่ที่แน่ๆแก่นโลกคงไม่หยุดหมุนลงในเร็วๆนี้แน่นอน